สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ เพื่อนๆจ้า เย็นนี้นะคะแอดเมย์ก็อิ่มข้าวมากๆเลย <laughs> โอ้โหพลับพลึงนะคะต้นเบลอเลยนะคะ ต้นพลับพลึงนะคะ วันนี้ตำน้ำพริก น้ำพริกกะปินะคะ ผักบุ้งต้มนะคะ ดอกสโนผัดน้ำมันนะคะ ทุบหัวหอมผัดน้ำมันนะคะ ดอกสโน แล้วก็ผัก ยอดผักบุ้งนะคะ แล้วก็เด็ดมาจากทุ่งนาตอนช่วงเช้านะคะ แล้วก็ยอดสะเดาอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะมาลวกนะคะ ทานกับน้ำพริกปลานิลทอดว้าจุกนะคะ เพื่อนๆปรากฏว่าจุก <laughs> เมื่อวานทานยำไปเยอะนะคะ เสียดายเนาะ ทานไปแบบเยอะมากเลยปวดท้องทั้งคืนเลยนะคะ เป็นอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องๆเขาไม่เป็นกันนะแอดเมย์ปวดท้องทั้งคืนเลย วันนี้นึกว่าแบบกินน้ำพริกไม่ได้แล้วลองนะคะ ลองทานดูปรากฏว่าได้นะคะ วันนี้กินยาทั้งวันเลยนะคะ ปวดท้องตั้งแต่เมื่อคืนเลยเบิดไม่ได้นอนเลยเข้าห้องน้ำทั้งคืน <laughs> วันนี้ยังอยากกินน้ำพริกเพราะว่าพอดีลูกชายจะมานะคะ ลูกชายกับลูกสะใภ้จะมาจาก กาญจนบุรีก็ตำน้ำพริกไว้ให้ลูกด้วยนะคะ ก็เลยลองทานดู โอ้จุกมากเลยนะคะ อิ่มค่ะ ดูนะคะ ท้องฟ้าหลังฝนนะคะ เย็นนี้สวยงามเพื่อนๆจ๋าดูนะคะ ก็ สาดแสงนะคะพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ฟ้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ อีกด้านหนึ่งก็ยังครึ้มอยู่นะคะ ด้านนี้ยังครึ้มอยู่นะคะ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือยังครึ้มอยู่แต่ว่าทางทิศตะวันตกนี่เริ่มคลายตัวแล้วนะคะ เห็นแสงสีเงินสีทองสีเทาสลับกันนะคะ ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปนะคะไปเดิน ออกกำลังกายกัน สักแป๊บหนึ่งนะคะ ย่อยก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าไปย่อยก่อนนะคะ ไปย่อยก่อน ก็ กลับมาอยู่บ้าน1 เดือนนะคะโหเจองานเยอะมากเลยนะคะ ก็ยายข้างบ้านก็เสียนะคะ อะลุงนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะ คุณแม่เพื่อนนะคะ ก็เสียนะคะเพราะว่า จะไปเป็นเจ้าภาพสวดศพกับร่วมกับเพื่อนๆ แต่วันนี้ไม่ได้ไป วันนี้วันแรกรดน้ำศพแอดเมย์รู้สึกปวดท้องไงก็ตอนบ่ายเพื่อนจะมารับก็ กลัวไปปวดท้องในงานนะคะ เพิ่งจะดีขึ้นช่วงเย็นนี้ก็เลยแบบ เดี๋ยวไปเวลาสวดดีกว่าเนอะก็เลย ยังไม่ไปนะคะ พอดีตอนเย็นนี้ ลูกชายน้อง เพื่อนนะคะ เพื่อนของน้องสาว ลูกชายเขาเสียอีกนะคะ แบบโอ้โห งานชุกมากเลยตอนนี้สลับกันนะคะเดนเมย์กับน้องสาวนะคะโอ้โหท้องฟ้าตรงนี้สวยงามมากเพื่อนๆจ๋า สวยๆนะคะ สวยจริงๆเลย โอ้โห สวยงามค่ะสวยงามด้านนี้ก็สวยนะคะ ที่ตะวันตกเฉียงใต้ก็สวยนะคะเดี๋ยว เดินสักแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆจ้ะเพราะว่า ฝนตกตอนช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายมีฝนดูนะคะทิศตะวันออก เฉียงใต้ตรงนี้ก็มืดมากเลยนะคะท้องฟ้ายังครึ้มคิดว่าคืนนี้นะคะถ้าอั้นไม่มีลมแบบนี้น่าจะตกนะคะ น่าจะตกอีกนะคะดูนะ มืดครึ้มเลยนะคะอีกด้านหนึ่งดูนะเดี๋ยวท้องฟ้าดูด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้แบบเริ่มจะ คลายตัวนะคะที่ตะวันตกนะคะ ตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังโอเคอยู่นี่นะคะ ตะวันออกนะคะตะวันออกเฉียงใต้นี่มืดมากเลยเพื่อนๆ <laughs> เหมือนคนละซีกโลกเลยนะคะดูนะคะท้องฟ้าตอนนี้6 โมงเย็นนะคะแต่ฟ้ามืดประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้ทำไมไฟอัตโนมัติยังไม่ติดนะคะเพื่อนๆไฟอัตโนมัติยังไม่ติด เหมือนคนละฟากฟ้านะคะเพื่อนๆจ๋า ฟ้าเดียวกันนะคะฟ้าเดียวกันแต่แบบไอ้นี่มากเลยนะคะ มืดมากเลยนะคะตรงนี้ปกติไฟจะติดแล้วนะคะแต่วันนี้ไฟอัตโนมัติยังไม่ติดเลยไม่รู้เพราะอะไรนะคะดูนะคะท้องฟ้าเพราะว่า ท้องฟ้ามืดนะคะ นก บินกลับรังนะคะดูนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> นกกระยางนะคะนกกระยางบินไปเกาะกันตรงนู้นนะคะ2 ตัวนะก็ นกบินกลับรังกันแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ไปซูมนะคะซูมเห็นไหมไม่เห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็บินไปเกาะที่กิ่งไม้นี่แหละค่ะ ซูมมาเยอะนะคะ ก็บินไปเกาะที่กิ่งไม้กันนู้นนะคะ เอาท้องฟ้าทางด้านนู้นมืดครึ้มมากเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ท้องฟ้าครึ้มจ้ะ นกก็บินกลับรังกันนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะออกมารับลมชมทุ่งนานะคะ ออกมารับลมชมทุ่งนาสักแป๊บหนึ่งดูนะคะฝูงนกบินกลับรังกันนะคะเพื่อนๆสวยไหม ดูนะคะ โอ้โหบินกันเป็นแถวเลยนะคะ บินกลับนากลับรังกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูนะคะ สวยงามนะคะ อ๋อ นกบินกลับรังนะคะ บินกันเป็นแถวเลยจ้ะ ก็น่าจะทำอยู่บนต้นไม้เนี่ยเนาะ แสงก็เริ่มไอ้นี่แล้วเนาะ พระอาทิตย์ตกแล้ว พอซูมมากมันไอ้นี่มันนั่นนะคะความละเอียดมันจะไอ้นี่ทำให้แสงมันพร่านะคะกล้องนะคะดูนะคะท้องฟ้าด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้มืดครึ้มมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามืด แต่ไฟทางไม่ติดนะคะช่วงนี้ โอเคนะคะแอดเมย์ก็ จะกลับเข้าบ้านแล้วนะคะพามา เดินรีแลกซ์ชมทุ่งนาสักแป๊บหนึ่งนะคะไม่รู้จะลงคลิปได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า เน็ตไม่มีนะคะ ที่นี่เน็ตเดี้ยงมากเลยนะคะก็ เน็ตนะคะเดิน <laughs> เดินเล่นตอนเช้านะคะลงได้ดูตอนเที่ยง <laughs> เที่ยงวันคลิปตอนกลางวันได้ดูตอนเย็นนะคะคลิปตอนเย็นก็จะกลายเป็นได้ดูก่อนนอนนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะที่นี่เน็ตไม่เสถียรนะคะแอดเมย์เติมเน็ตไปเยอะมากเลยนะคะจะหมดเงินเป็นพันแล้วนะ <laughs> อยากกลับบ้านแล้วนะคะแม่ดีขึ้นก็อยากกลับบ้านแล้วเพราะว่าอยู่ที่นี่เราทำช่อง YouTube ไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้มกับที่เราเสียค่าเน็ตนะคะอยู่ที่บ้านแอดเมย์มี Wi-Fi นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็โอเคนะคะก็ พามาดูนะคะเดินเล่นชมบรรยากาศท้องทุ่งนาฟ้าครึ้มนะคะมีทั้งครึ้มมีทั้ง <laughs> ว่ายฟ้าแลบด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะฟ้าโกรธแล้วนะคะก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้นะคะเพราะฟ้าเริ่มโกรธแล้วมีแลบแป๊บๆด้วยนะคะไว้แต่เพียงแค่นี้ที่ทุ่งนานี่นะคะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะเดี๋ยวแอดเมย์ พอมีเวลาแล้วก็มีเน็ตนะคะไปเติมเน็ต ได้มาแต่เน็ตดูคลิปพอได้นะคะแต่ก็ช้าหน่อยมันจะหมุนหานะคะ มันจะหมุนหาหมุนหาอยู่แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะทยอยตามกลับเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปย่อยอาหารของแอดเมย์เย็นนี้ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะดูท้องทุ่งนาดูนกกระยางนะคะ นกกระยางอยู่นู้นนะคะ เห็นลิบๆนะคะ เห็นลิบๆอยู่กลางทุ่งนานู่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ค่ำแล้วนะคะเขาก็บินกลับรังกันหมดแล้วนะคะเสียงฟ้าก็คำรามหนักขึ้นแล้วนะคะก็แอดเมย์ขอจบคลิปลงคลิปนะคะ มาเดินนะคะย่อยอาหารยามเย็นไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายจ้า